สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะ สุขภาพสมบูรณ์พูนสุข สุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง เริ่มต้นวันใหม่ทำสิ่งใดขอให้สำเร็จราบรื่น รุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงนะคะ สวัสดีวันจันทร์สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ ก็ได้โอกาสมาคุยทักทายเพื่อนๆนะคะ ในวันจันทร์ซึ่งเช้านี้อุณหภูมิแค่ 19 องศานะคะ ตอนเช้ามืดนะคะ แค่ 19 องศา แต่ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิขึ้นมาแล้วเหลือขึ้นมา 21 แล้วค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างคะ น่าจะมีอยู่ที่เลยเห็นเลขตัวเดียวนะที่ยอดภู0องศานะ ที่ดอยอินทนนท์ก็0องศา เป็นน้ำค้างแข็งนะคะ ที่เขาเรียกว่าเหมยขาบใช่ไหมคะ แต่เมืองไทยเนี่ยปีนี้เพิ่งจะหนาวกัน เพราะว่ารอความหนาวกันมา ยาวนานหลายปีมากนะคะ เมื่อสมัยตอนเด็กๆจำได้ว่าลอยกระทงก็หนาวหนาวมาก แล้วก็แต่ลอยกระทงปีหลังๆมาเนี่ย อากาศก็ไม่หนาวเลยนะคะ อากาศธรรมดาปกติมากเลยนะคะ แต่ว่ามาปีนี้อากาศเย็นเนี่ย คนก็รอคอย แต่บางคนรอไม่ไหวนะคะ จะต้องขึ้นไปหาความหนาวจริงๆบนยอดดอยกันนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนี่ไม่ไหวความหนาวนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอพยพหนีความหนาวมา หนาวขนาดมีหิมะลงอะไรแบบนั้นน่ะหนาวมากๆก็มาอยู่เมืองไทย ก็มาเจอความหนาวที่เมืองไทยอีก แต่ว่าความหนาวที่เจอนี่เขาว่าจิ๊บจิ๊บนะคะ แค่จิ๊บจิ๊บนะคะ เอ๊ะใครมาร้องอยู่แถวนี้เนี่ย วันนี้น้องนาซ่าไม่ยอมใส่เสื้อนะคะ มานั่งอาบแดดค่ะ เนี่ยมานอนอาบแดดอยู่เนี่ย น้องนาซ่ามานอนอาบแดดไม่ชอบใส่เสื้อค่ะวันนี้เลยถอดเสื้อทั้งที่อากาศหนาวนะคะ นอนจะให้ลูกไปเกาให้นะคะ เนี่ยร้องให้เกานะคะ น้องนาซ่าเนี่ย ขี้อ้อนมากเลยใช่ไหม ขี้อ้อนมากให้เกาอาบน้ำแปรงขนอะไรให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เนี่ยฟอกแชมพูซื้อแชมพูสำหรับขน สำหรับอะไรนะเซนซิทีฟอะนะมันมีแชมพูสำหรับหมาแมวเหมือนกันเหมือนแชมพูคนเหมือนกันนะคะ พูคนก็สำหรับผมร่วงผมอะไรอะ ผมนิ่มผมยาวผมสลวยสวยเก๋ แมวก็มีเหมือนกันนะแชมพูสำหรับเขาบอกผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยต้องใช้อย่างนี้นะคะไม่งั้นเขาจะเกา นะคะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การไลฟ์สดนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะพูดผิดไม่มีสมาธิ การ พูดคุยกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ